นี่เป็นสภาพ รถยนต์กระบะนะครับ ที่ตกลงมานะฮะ ไม่เป็นไรนะพี่นะแขวนพระอะไรเนี่ย
ไม่ได้แขวนดิมีหลวงปู่ทวดองค์เดียวอยู่หน้ารถ
นี่หลวงปู่ทวดองค์นี้นะพี่เขาบอกว่าที่ช่วยคุ้มครองตัวนี้นะ
ค่ะ
พี่หลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดแขวนหลวงปู่ทวดอยู่
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปปล่อยของนะครับ คลิปนี้ก็จะปล่อย วัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดนะครับ ขอโหนกระแสหน่อยนึงนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 29 กันยายน 2564 เนี่ยนะครับ เวลาประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆนั่งดู Facebook อยู่นะครับ ก็มีการแชร์นะไลฟ์สดของ ข่าวปราการนิวนะปราการนิวก็มีการรายงานสถานการณ์สดกันเลยไลฟ์สดนะเรื่องราวเกี่ยวกับ อุบัติเหตุนะรถ ตกลงมาจากทางด่วนนะครับ แล้วก็ตะแคงข้างอยู่นะแล้วก็ ลำไยนะลำไยนี่ก็กระจัดกระจายเละเทะไปหมดเลยนะครับ เห็นว่านะบรรทุกลำไยมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ จะไปส่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ โอ้รถขนผักขนผลไม้อ่ะก็เวลาผมไปต่างจังหวัดก็จะเห็นกันอยู่แล้วครับ ว่าเหยียบขนาดไหนอะนะ เหยียบแบบว่า เขาต้องรีบไปส่งอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันรอบนะครับ ก็บนทางด่วนตรงนั้นน่าจะเป็น เขาเรียกว่า วงเวียนอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับ ใกล้ๆกับ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะ พิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปถาม ผู้ประสบเหตุนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยตัวแฟนนี่ไม่ได้ใส่ไม่ได้คล้องพระอะไรนะครับ แต่ว่าในหน้ารถนี่มีองค์หลวงปู่ทวดที่เป็นเรซินน่าจะเป็นเรซินนะครับ แล้วก็ คนผู้หญิงเนี่ยก็ คล้ององค์หลวงปู่ทวดที่เป็นเหรียญเสมาอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะ ไม่ได้ดูรายงานสถานการณ์ข่าวของสำนักอื่นอีกนะครับว่าเป็นหลวงปู่ทวดวัดอะไรนะครับ ก็เท่าที่รู้ว่าหลวงปู่ทวดวัดไหนเนี่ย สร้างมาเนี่ยก็ นิรันตรายแคล้วคลาดกันหมดนะครับ ก็ขออนุญาตนะนำ วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดมานำเสนอกันนะครับ ไม่ว่าวัดไหนสร้างองค์หลวงปู่ทวดนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็น องค์หลวงปู่ทวดนี่ สร้างเยอะ นะเยอะมากที่สุดในบรรดาพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเลยแหละนะครับ ผมว่า เพราะว่าทุกวัดนี่ก็ขอบารมีพึ่งบารมีท่านนะบางวัดนี่ก็สร้างกัน2 รุ่น 3 รุ่นก็มีนะหลวงปู่ทวดเนี่ยอย่างวัดเขาตองเมืองลับแลเนี่ยขอพาดพิงหน่อยนะ ก็สร้างมาตั้งหลายรุ่นนะครับ สร้างมาก่อนที่จะมาสร้างเหรียญ พญาเต่าเรือนประทับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกซะอีกนะมีพิมพ์เตารีดมีพิมพ์อะไรต่ออะไรนะมีการสร้างกันเยอะนะครับก็นำมาเผยแพร่กันนะครับไม่ว่าวัดไหนหรือที่ใดเนี่ยก็สร้างกันเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เท่าๆกันนะเหมือนกันเพราะว่าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ก็ใช้คล้องคอขึ้นคอได้สบายใจนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์นะคลิปนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเนี่ยก็เป็น ของเก่าๆอันนี้เป็นพระยันนะ อันนี้เป็นพระยันพ่อท่านสัง วัดดอนตรวนนะ วัดดอนตรวนอันนี้เคยเอามาดูหรืออย่างเนี้ยวัดดอนตรวนอันนี้นานมากแล้วจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณปี 40 ปี 2540 นะ อันนี้ก็มาโชว์กันเผื่อใครอยากโดนนะอยากนำไปบูชา ติดบ้านอันนี้นานมากแล้วนานมากนะ เป็นผ้ายันที่พับเก็บไว้นานเนี่ยไม่ได้ใส่กรอบเลยนะประมาณปี 40 ผ้ายันหลวงปู่ทวดนะ ก็รายล้อมด้วยคาถาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆข้างล่างอ่านได้ว่านโมโพธิสัตว์ตัวขันติมยะอิติภควานะแถวล่างนะอันนี้ก็เยอะนะ อันนี้รายล้อมด้วยยัน มากมายนะ นี่ประมาณนี้ ก็คงไม่ได้ยกดูอะไรเยอะนะนี่ อันนี้ก็เป็นอันนึงเอามาโชว์กันนะ คนจะเล่นผ้ายันเนี่ยน้อยนะผ้ายันเนี่ยเล่นน้อยนะไม่ค่อยมีใคร เก็บกันนอกจากแบบศรัทธาจริงๆนะศรัทธาจริงๆก็จะนำผ้ายันไป ไว้บูชาขึ้นคออะไรประมาณนี้นะ ไว้บูชาติดบ้านติด รถติด สำนักงานอะไรประมาณนี้ อันนี้มาให้ดูกันอันนี้เป็นธนบัตรขวัญถุง เก่ามากแล้วนะเก่ามากแล้ว อันนี้ ของวัดช้างให้เลยนี่ของวัดช้างให้เลยมาให้ดูกัน ประมาณนี้แล้วกันนะดู ความเก่าของธนบัตรขวัญถุง อันนี้น่าจะเป็น ในปีประมาณ ลึกอยู่นะปีอะไรก็ ที่วัดไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ ก็มีหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดวัดไหนสร้างก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเพี้ยนนะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกระถิน อันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนื้อทองแดงก็ยังมีแต่ควานหาไม่ทันนะก็เลยเอาเนื้อเงิน มาโชว์ก่อนแล้วกันนะ เนื้อเงินจะสร้างไม่กี่เหรียญนะหลักร้อยนะหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยนะเนื้อเงินหลวงพ่อเพี้ยนนะ เป็นด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์นะหลวงปู่ทวดพิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อเพี้ยนก็รู้กันอยู่ว่าโอ้โหตอนนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย นะหลายๆรุ่นนี่ราคาโอ้โห รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากนะ นึกถึงวันที่ หลวงพ่อมรณภาพใหม่ๆแล้ววันที่เรายืนอยู่ที่วัดเนี่ย แล้วของราคาไม่ได้แรงประมาณเนี้ยแล้วเราไม่ได้บูชามาเนี่ยโอ้โห นึกถึงวันนั้นแล้วเจ็บใจตนเองนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะพิมพ์เตารีดเนื้อ เดี๋ยวนะเนื้อสำริดหรือว่าเนื้อสัตตะเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย นครศรีธรรมราชนะเดี๋ยวเนื้อสัตตะนะเนื้อสัตตะโลหะเนี่ย พ่อท่านไข่ นะพ่อท่านไข่ พ่อท่านไข่วาจาสิทธิ์วัดลำนาวจังหวัดนครราชสีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ วัดลำนาวนะเคยเอามาทำคลิปแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะมีการหล่อที่แบบว่าพุนนะโลหะพุนไม่ เข้าไม่เต็มที่อ่ะไม่ครบอ่ะอะไรเงี้ยนะก็จะมีรูพุนมีอะไรบ้างนะ นี่ ก็ยังมีปล่อยอยู่นะ พ่อท่านไข่นี่ก็ประมาณเนื้อสัตตะนี่ประมาณ500 400 500นะ แบบไม่สวยไม่สวยแบบมีรูพุนนั่นก็ประมาณ400 บาทนะครับ400เนี่ยอย่างเงี้ยมีรูพุนนะอย่าง สวยๆก็500 600ขึ้นไปนะพ่อท่านไข่วาจาสิทธิ์เนี่ยวัดลำนาวเนี่ย เคยมาทำคลิปแล้วนะนี่ปู่ทวดวัดไหนก็ศักดิ์สิทธิ์จะได้ยิ่งได้ครูบาอาจารย์หรือว่าพระเกจิอาจารย์ที่นะ มีชื่อเสียงนี่ก็ยิ่ง มีความเชื่อมั่นนะอันนี้เป็นของวัดเขาตองเมืองลับแลก็ยังมีอยู่นะครับวัดเขาตองเมืองลับแลเนี่ย อันนี้ปลุกเสกดีมากของวัดเขาตองเมืองลับแลเนี่ยปลุกเสกหลายวาระมากนะครับ ที่ดังๆก็มี หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนไปปลุกเสกที่วัดเลยนะมีการบวงสรวงหลวงปู่ทวดก่อนทำพิธีในวาระสุดท้ายวาระใหญ่แล้วก็ หลวงปู่ปั่นวัดหนองกระทุ่มนะแล้วก็ พระ หลวงพ่อหลวงปู่อะไรที่มีชื่อเสียง แถบกาญจนบุรีก็ไปนะอะไร วัดเขาเมงอมรเมธนะ หลวงปู่อะไรนะ นี่วัดเขาตองเมืองลับแลอันนี้เป็นเนื้อชนวนนะชนวน อันนี้ก็หลักพันกว่านะหลักพันกว่า พันเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูอีกทีนะหลักพันนะ มีสองยันมียันพญาเต่าเรือนกับยันหลวงปู่ทวดมีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วเนื้อ นี่เนื้อชนวนหลังคาถาหลวงปู่ทวดอันนี้ก็หลังพญาเต่าเรือนก็ประมาณนี้นะ หลวงปู่ทวดนี่ อันนี้เห็นเลยว่าพิธีดีพิธีใหญ่หลายวาระนะหลายวาระ ไปปลุกเสกทั้ง ทางใต้ก็ไปนะน่าจะใช่ทางใต้แล้วก็ เอาแน่ๆเลยที่กาญจนบุรีหลายวาระเลยนะที่วัดเขาตองนะยังมีนะเนื้อทองแดงเนื้อ ทองเหลืองเนื้อตะกั่ว เนื้อนวะไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะนานแล้วนะอันนี้ นะเจ้าของเดิมนี่ก็กระวนกระวายเมื่อไหร่เราจะปล่อยให้หมดสักทีนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะที่โอ้นี่ก็ปลุกเสกกันเยอะเนี่ยวัดเขาตองสร้างแล้วนะมีหลายๆท่านบูชากันไป เยอะแยะมากมายแล้วนะเนี่ยหลวงปู่ทวดวัดเขาตองจัดสร้างก็เป็นเนี่ย อันนี้จะออกครึ้มมืดหน่อยนะ หลวงปู่ทวดนะอันนี้ก็เนื้อผงธรรมดานี่ก็ยังหลักร้อยอยู่นะ เนื้อผงเนี่ย พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ก็มีหลังเป็นไอ้ไข่อย่างเงี้ยนะ หลวงปู่ทวด ห้อยรุ่นไหนก็ได้นะหรือว่าไม่ได้ห้อยก็เอา ติดรถไว้นะครับอย่างเงี้ย ก็จะมีหน้าโลหะหน้าทองเหลืองทอง อันปาก้าอะไรประมาณนี้นะแล้ว ก็เป็นการโชว์ด้วยนะ <laughs> นี่กึ่งโชว์กึ่งอะไรนะกึ่งโชว์กึ่งเปิดนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดอันนี้เป็นงาน100 ปีอาจารย์ทิมของ หลักเมืองงานหลักเมืองนะไม่ใช่ของทางวัดนะของหลักเมืองของผู้ว่านะเห็นว่าอย่างนั้นนะ ประมาณปีเท่าไหร่แล้วนะนานมากแล้วเนี่ยอันเนี้ย ปีอะไรอะจำไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ตอนของออกมาใหม่ๆนี่ก็โอ้ แรงนะกระแสแรงนะ คนพื้นที่อาจจะบอกไม่แรงนะแต่ว่าคนนอกพื้นที่ แถวกรุงเทพเนี่ยก็เล่นกันแรงอยู่นะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็เอามาก็ หลายร้อยอยู่อะหลายร้อยอยู่ นี่ ด้านหลังก็เป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนพระอาจารย์ทิมนะ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะเป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนด้านหน้าก็เป็นองค์หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะ พิมพ์เตารีดอย่างนี้นะ ก็เป็นแล้วตอนนี้ก็เป็นเสมา100 ปีนี่ดูกล่อง นี่ ปี55นะ2555 ก็รอไม่รู้อีกกี่พันปีนะจะมี555อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ก็เป็นเสมาหน้าเลื่อน อันนี้เป็นกรรมการนะ กรรมการ นี่เสมาหน้าเลื่อนกรรมการ ต่อโค้ด ลายเซ็นนะโค้ดอะไรเนี่ยน่าจะเป็นลายเซ็นนะตรงเนี้ยก็มี นะมีอะไร นี่ ปี55นะ เสมาหน้าเลื่อนนะ เก็บไปเก็บมานี่เมื่อก่อนเห็นว่าหลายเหรียญนะไปไปมาทำไม เหลืออยู่เหรียญเดียวไม่เข้าใจเหมือนกันยังไม่ได้ปล่อยใครด้วยซ้ำเลยอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะตอนนั้นท่านอยู่ห้วยเงาะนะ พ่อท่านเขียวเนี่ย รุ่นรับทรัพย์นะ เป็นเสมา ซุ้มๆอย่างเงี้ยมีซุ้มมี อะไรเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย บางทีเก็บมาก็ไม่ได้ดูนะ เลื่อนยศปลดหนี้รับทรัพย์มาวาระ9พิธี9เกจิอาจารย์วัดห้วยเงาะนะวัดห้วยเงาะปัตตานี นี่วัดห้วยเงาะ นะ แน่ สำหรับคนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดก็จะชอบนะชอบบูชาเก็บสะสม วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะในคราวที่จตุคามรามเทพดังๆนี่ก็วัด ห้วยมงคลนี่ก็สร้างนะสร้างนี่ เราก็แขวนนะแขวนมา เป็นระยะเวลาหนึ่งนะนี่ ไม่เกี่ยงเลยนะเรื่องขนาดเนี่ยไม่เกี่ยงเลย เลี่ยมมาเสร็จสับนะเมื่อก่อนนี้เลี่ยมขนาดนี้100 กว่าบาทเองนะ150 บาทเนี่ยเลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะขนาดเนี้ย นี่เป็นจตุคามวัดห้วยเงาะโอ้มีของเก๊ด้วยนะวัดห้วยเงาะ มีอยู่คราวต้นๆนะมีการปลอมนะนี่วัดห้วยมงคลเนี่ย วัดห้วยมงคลเนี่ย แล้วก็มีนี่เอานี่อันโชว์แล้วกันนะอันนี้ใหญ่มากนะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะว่าจตุคามเมื่อกี้ใหญ่อันนี้ผมไม่ได้คล้องนะ อดีตเมื่อก่อนทำงานที่โรงแรมนะโรงแรม บยกนะ ก็เขามีพระป่ามาเขาก็ใส่ซองเราก็ทำบุญนะมีหลวงปู่ทวดแจกกันนะ อันนี้ผมก็ไปปล่อยลุงตุ้ยแถวบ้านนะขายกาแฟโบราณ ลุงตุ้ยก็โอเคอยากได้เพราะว่าแกชอบแบบพระใหญ่ๆนะคนอายุมากๆเนี่ยจะชอบพระใหญ่ๆใหญ่มากเลยนะ ก็แกให้เราไปเลี่ยมนะตกลงราคาเสร็จแล้วนี่ก็100 กว่าบาทอะ100-200 บาทนะ ค่าพระนะ เราก็ไปเลี่ยมเราก็ไม่ได้ถามราคานะพอไปรับเลี่ยมมาเสร็จ ค่าเลี่ยม700เอาแพงกว่าพระอีกนะพอไปบอกลุงตุ้ยลุงตุ้ยไม่เอาเลยเราก็ต้องเสียตังค์ฟรี <laughs> อันนี้ใหญ่มากใหญ่จริงๆนะใหญ่เทียบขนาดเนี่ยขนาดหลวงปู่ทวดแล้วก็ขนาดเนี่ย นะ <laughs> อันนี้มาให้ดูแบบ เพิ่มความ อะไรนะเลื่อมใสศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ บารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสนใจวัตถุมงคลเนี่ย ที่อยากจะเปิดกันเนี่ยอันนี้มีเยอะมากเลยมีเป็นลังๆเลยนะ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะ <laughs> อันนี้ โอ้นี่หลวงปู่ทวดนะ ก็เดี๋ยวสอบถามราคากันอีกทีแล้วกันนะครับใน LINE นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจคลิก เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ